สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมซีช่อง CN นะครับผมวันนี้ก็จะมา reaction นะครับผม trailer Spider-Man Far Spider-Man No Way Home ไม่ Far From Home อันนั้นเรื่องก่อนนะจะมา Spider-Man No Way Home นะ trailer ที่หนึ่งจริงๆตอนนี้ก็ตั้งแต่ ไม่กี่วันวันนี้ก็คือออกมาสอง trailer นะครับเป็น trailer ที่สองออกมาตอนนี้ผมบอกว่า ผมอะจริงๆอยาก reaction trailer สอง trailer เดียว แต่ว่าถ้า reaction trailer สอง trailer เดียวมันก็จะไม่เชื่อมโยงกับ trailer ที่หนึ่งก็เลยจะมา reaction trailer ที่หนึ่งที่ออกมานานแล้วที่ผมไม่ได้ react นะครับเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ทำคอนเทนต์นี้ ตอนนี้ก็ ทำแล้วนะครับ ก็เลยจะ reaction trailer หนึ่งก่อน แล้วก็ trailer สองเนี่ยจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ส่วนการวิเคราะห์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้พูดมากเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปแยกทีนึงเลยคลิปแบบวิเคราะห์อย่างเดียวเลยแล้วกันนะครับ โอเค ของ trailer หนึ่งกับ trailer สองรวมกันเลยก็ได้นะครับแต่จะเป็นคลิปยาวเลย อีกคลิปหนึ่งก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างก็เลย เพิ่งมาทำคลิปนะครับ โอเคครับ reaction กันเลยครับ trailer หนึ่งนะครับคลิปนี้ trailer สองอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนวิเคราะห์ก็อีกคลิปหนึ่งเหมือนกันนะครับ เห็นอยู่เนาะ เปิดมาก็เป็นรูปสไปเดอร์แมนกับ MJ นั่นเอง นะครับ เมื่อกี้มีด็อกเตอร์สเตรนจ์นะ เฮ้ย ตึก
Oh, look at this. This is a good one.
ตึกมัน
Some suggest that Parker's powers include the male spider's ability to hypnotize females.
แบบมันแหวกออกมา
Stop, come on.
Yes, my spider lord.
มันคุยอะไรกันนะ
Can we just like sit up here all day?
น่าจะต่อ จากภาคที่แล้วนะที่สู้กับมิสเต
It is so crazy down there.
ริโอเนาะ
That's right, folks. Spider-Man is in fact Peter
อ๋อ
Listen, I did not kill Mysterio.
ก็คือ
The drones did.
จะเรียกว่าอะไรล่ะ
The drones that are yours.
ก็คืออะไรอ่ะใช่แล้วมิสเตริโอมันบอกว่าตอนจบมันบอ กว่าสไปเดอร์แมนนะครับเป็น
Does any part of you feel relieved about all this?
คือปีเตอร์ปาร์เกอร์นะทำให้แบบโดนจับตามอง
Now that everybody knows, you don't really have to hide or
โดนจับอะไร เงี้ยแล้วก็หนี พยายาม หนีกับ
lie to people.
MJ กับเน็ตกับ เพื่อนๆนะ
For the record, I never wanted to lie to you.
ที่แบบ เป็นคนดีอะเป็น ของพระเอกอะ
But how do you tell someone that you're Spider-Man?
นะ
Now everybody knows. But this isn't about me. This is hurting a lot of people. I've just been thinking about how to fix all of this.
เหมือนแบบพยายามหลบหน้าคนอื่นนะหลบหน้าผู้คนอะไรประมาณนี้ มาเวลสตูดิ โอเอ้ยมาที่
So, Peter, to what do I owe the pleasure?
I'm sorry to bother you, sir.
ที่ด็อกเตอร์ สเตรนจ์อยู่นั่นเองนะเหมือนมาให้ด็อกเตอร์สเตรนจ์ช่วย
Please, we saved half the universe together. I think we're beyond you calling me sir.
หรือเปล่า ช่วยอะไรบางอย่างนะ
Okay, Steven.
That feels weird, but I'll allow it.
เรียกด็อกเตอร์สเตรนจ์ว่าสตีเวนด้วยว่ะ เรียกแบบมันเป็นคล้ายๆกับโทนี่สตาร์คที่แบบ
When Mysterio revealed my identity, my entire life got screwed up.
เป็น พี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะ
I was wondering if maybe you could make it so that he never did.
เนี่ยมันแบบ โดนแบบจับตามองแบบหาว่าแบบเป็นคนไม่ดีฆ่ามิสเตริ
Strange.
โอแต่จริงๆมิสเตริโอมันตายเพราะว่าโดนนะ
Don't cast that spell. It's too dangerous.
โดนยิงตัวเองตายจากภาพ
Fine. I won't.
หลังภาพแบบภาพหลอกนะครับภาพแบบภาพ
That the entire world is about to forget that Peter Parker is Spider-Man.
ลวงตา เมื่อกี้ก็ บอกว่า
Wait, everyone?
คือสไปเดอร์เนี่ยครับ ปีเตอร์เนี่ยอ ยากให้ทุกคนลืมว่า
Okay, some people still know.
That's not how the spell works.
So MJ's gonna forget about everything we've ever been through.
ตัวเองคือสไปเดอร์แมนเพราะ ว่าจะได้จบปัญหาสักทีเพื่อจะได้ไม่ต้องลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะ
Stop tampering with the spell.
Oh my God, Ned, he's my best friend.
ครอบครัวอะไรเงี้ย
Oh, my Aunt May should really stop talking.
แต่ว่าอันเนี้ย ถ้าดูจากบทสนทนาคือแบบ มันลบทุกคนเลยอะจากจักรวาลเนี้ยทุกคนลืมหมดเลย โอ้
I've Just happened?
เกิดอะไรขึ้นสนุกแล้วครับผมนี่คริสต์มาสนะ
To the stability of space-time.
นี่บอกว่ามันอยู่
Multiverse is a concept about
multiverse เออ แบบเนี่ยตึกมันแบบมันติดอยู่ไปเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนอิเล็กโตเปล่า
The problem is you trying to live two different lives.
สองชีวิต โอ้มีการแบบใช้พลังเหมือนกับ Ancient One เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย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 เจอแล้วกินกอบลินกินกอบลินกินกอบลิน เมื่อกี้ระเบิดด้วย
Wish for, Parker.
เฮ้ยเฮ้ยเอาตะพุทเอาตะพุท เฮ้ยฮัลโหลปีเตอร์ เอาแล้ว มา Spider-Man No Way Home นะครับผม โอ้ จบแล้วครับผม ก็ ของไทยนะครับ ก็จะที่ผมไปดูข่าวมาก็คือจะมาฉายนะครับ ในวันที่ 23 ธันวาคมในโรงภาพยนตร์นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนะครับ ก็ โอ้ตัวอย่างแรกก็มันขนาดนี้ตัวอย่างที่สองเป็นไงก็ รอคลิปต่อไปนะครับ ก็จะลงวันนี้แหละครับผมวันนี้จะลง2คลิปส่วนการวิเคราะห์จะลงอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็ ค่อนข้างแบบมันน่ามีตัวร้ายของแต่ละภาคเก่าๆแล้วก็เป็นการต่อสู้ที่มีดร.เซนอยู่เบื้องหลังที่เป็นคนลบทุกคนเอาให้ลืมปีเตอร์ครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนผมสวัสดีครับ